สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยค่ะ ที่ YouTube Channel วรทิพย์แทรกเตอร์ขายรถแทรกเตอร์มือ 2 ค่ะ และอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้เราก็จะพามาชมหางตัดหญ้านะคะ ยี่ห้อ LCS ค่ะ ตัวนี้เป็นหางตัดหญ้าขนาด1เมตร20 เซนนะคะ คุณลูกค้ามารับเองถึงร้านเลยนะคะ ก็เดินทางมาจากอำเภอแม่สอดค่ะ จังหวัดตาก ขอบคุณคุณยงยุทธมากๆเลยนะคะ ที่ไว้วางใจซื้อหางตัดหญ้าดีๆ คุณภาพเยี่ยมๆนะคะ จากทางร้านเราเนาะสำหรับตัวนี้บอกได้เลยว่าใช้งานดีทนจริงๆนะคะ ยี่ห้อ LCS เนาะพี่ๆหลายท่านน่าจะคุ้นหูคุ้นตากันแล้วนะคะสำหรับแบรนด์นี้ถือว่าดังมากๆเลยนะคะ ยี่ห้อ LCS เนาะตัวนี้นะคะคุณลูกค้ารับเป็น1เมตร20 เซนค่ะ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 27,500 บาทเนาะพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ID Line ตามนี้เลย ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร เปิด 365 วันเลยนะคะ ไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์ไม่หยุดวันนักขัตฤกษ์นะคะ สนใจหางตัดหญ้าอย่าลืมนะคะวรทิพย์แทรกเตอร์จังหวัดกำแพงเพชรค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ